สูตรนี้จะกรอบนานด้วยนะคะ กรอบสนั่นลั่นบ้านเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ขวดจะมาแจกสูตร
แป้งทอดไก่กรอบสูตรนี้กรอบสนั่นลั่นบ้านเลยนะคะ เพียงแค่เรามีแค่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวโพดเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับกันเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดกับแป้งข้าวเจ้า โดยในอัตราส่วนของแป้งข้าวเจ้าต่อแป้งข้าวโพดนะคะ ก็คือ3ต่อ2นั่นก็คือจะใช้แป้งข้าวเจ้าเยอะกว่าแป้งข้าวโพดหน่อยนะคะ วันนี้ก็คือแป้งข้าวเจ้า3ช้อนโต๊ะต่อแป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแป้งทอดกรอบเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเรานำไปชุบแป้งชุบไก่ชุบหมูก็ตามนะคะ จะกรอบมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าเขาแบบนี้ก่อนนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ คราวนี้ให้เราใส่โซดาแช่เย็นจัดลงไปค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโซดาแช่เย็นจัดเลย ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ยังไม่ต้องใส่ลงไปทีละเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันเหลวเกินไปแล้วมันจะแก้ยากนะคะ แล้วก็ให้เราผสมคลุกเคล้าเขาแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะผสมแป้งจนได้เหลวประมาณนี้นะคะ ให้เราเติมน้ำเปล่าแช่เย็นจัดแบบนี้นะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความกรอบให้กับแป้งของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ สูตรแป้งทอดกรอบที่กรอบลั่นสนั่นบ้านแน่นอนนะคะ สำหรับไก่ทอดกรอบที่หลายๆคนบอกมีปัญหาว่าทอดไว้แล้วก็ไม่กรอบ ทอดแป๊บเดียวนะคะ ไก่ก็นิ่ม ให้ลองใช้สูตรนี้ดูได้เลยค่ะ วันนี้พี่ขวดก็จะมาทอดไก่ให้ดูนะคะ ปรุงรสง่ายๆเลยนะ ด้วยผงรสดีเท่านั้นค่ะ แต่การปรุงรสตรงนี้ใครอยากจะปรุงแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตรงนี้ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เขาอมน้ำมันนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งทอดกรอบเทลงไปได้เลยนะคะแล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าเขาได้เลยค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องหมักไก่ไว้ก่อนด้วยนะคะ เราสามารถทำแล้วก็ทอดทานได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนดีแล้วนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ แล้วก็นำไก่ลงทอดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะเหมาะมากๆเลยกับใครที่มีปัญหาว่าที่บ้านไม่มีแป้งทอดกรอบ แต่ว่าอยากจะทานไก่ทอดนะคะ เราก็สามารถใช้เพียงแค่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ ไก่ที่ออกมาก็จะกรอบมากๆเลยนะคะ พอดูว่าเขาเริ่มเป็นสีเหลืองทองขึ้นมาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็พลิกกลับได้เลยค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยยังไม่ต้องไปคนเขานะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวแบบนี้ก่อน ก็จะทำให้หนังไก่ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ แล้วแป้งก็จะเคลือบแบบนี้ดีเลย เวลาที่เราจะดูนะคะว่าไก่ทอดของเราใกล้จะสุกดีแล้วหรือยังนะคะ ก็สังเกตได้เลยว่าน้ำมันจะเริ่มกระเด็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าไก่เขาก็จะคายน้ำออกมา ถ้าหากว่าน้ำมันกระเด็นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าใกล้จะสุกแล้วค่ะ หรือถ้าจับเวลานะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณ 8 นาทีค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ก็นำขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรแป้งทอดไก่กรอบนะคะ สังเกตได้เลยนะ ว่าไก่ของเราจะดูกรอบมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญสูตรนี้จะกรอบนานด้วยนะคะ กรอบสนั่นลั่นบ้านเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ